หลังหกทุ่มวันนี้ผมก็ไม่ใช่แม่ทัพแล้วนะ ผมเป็นลุงคนหนึ่ง ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คือเราทำหน้าที่ ให้ดีแล้วก็ มันเป็นศักดิ์ศรีแล้วก็ เกียรติยศ ของพวกเรา ที่ผมมาวันนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นเรื่อง น่าจะเสียงเสมอกันหรือมั้งครับดูแล้ว <laughs> ครับ เพราะว่าครึ่งวัน เป็นเวลาที่ที่ผมหาเวลาแต่ละวันยากมากเพราะว่าพี่น้องแต่ละที่ก็อยากให้ไป ก็โล่งพอดีครับแล้วก็ วันนี้ไม่ได้มีเหตุปะทะกับเขมรพอดีพอดี ถ้าปะทะผมก็ต้องเข้าพื้นที่ ก็ไม่ได้มาเจอพวกเราวันนี้ ผมไม่ได้มาโฆษณาให้กับ ทางโครงการใดๆในวันนี้ไม่ได้มา มาเพื่อผลประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้มาเพื่อเป็นโครงการร้อยล้านพันล้านไม่มี ผมชอบ ชอบก็เลยได้มามีอยู่คำหลายคำที่ผมชอบก็คือ อย่าไปเอากำไรเยอะ แล้วก็ ทำเพื่อคนไทย มานั่งปุ๊บมานับนิ้ว จะกำไรเท่าไหร่ แล้วพ่อค้าคนกลางได้เท่าไหร่แล้ว พวกเราจะร่ำรวยกันไหม อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ ความทุกข์ยากของเกษตรกร ผมก็คือทหารอาชีพก็ มีแต่เป็นลบลาข้าวฟันก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ <laughs> ก็มารู้พร้อมกันกับทุกท่านในวันนี้ ผมก็ชอบกินข้าวที่มันสีเก่าๆนะ อะไรที่เป็นไม่ใช่สีงามๆแต่พวกสีดำๆข้าวนิลข้าว ข้าวกล้องอะไรเวลาน้องเขามาถามขออนุญาต ท่านจะรับเป็นข้าวข้าวขาวหรือข้าวกล้องเลือกข้าวกล้องก่อน ผักล่ะ ผักก็ไปดูผักที่มีแมงกินอะไรประมาณเนี้ย บางทีกินหนอนด้วย เพราะว่าหนอนก็กินผักแล้ววะ